สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้สิพามาเบิงดอกดาวเรืองพี่น้อง อันนี้ปลูกในสวนยางนะคะเนาะ ดอกดาวเรืองนะคะ ดอกใหญ่พี่น้อง อันนี้รุ่นแรกเก็บไปแล้วนะคะเนาะเก็บไป2รุ่นแล้วนะคะพอดีบ่มีเวลามาถ่ายคลิปนะคะ สวยงามมากเลยพี่น้อง หลายค่ะหลายอยู่ นี่นะป่ายางนะคะเนาะปลูกสลับ ป่ายางนะคะ ยาวไปนี่พอดีทางนี้ย้อนแสงนะคะเนาะ กันเลย มาถ่ายทางพี่ให้เบิ่ง สวยงามพี่น้อง ดอกใหญ่ๆจัมโบ้จัมโบ้ พามาเบิ่งความงามของดาวเรืองแล้วค่ะเนาะ พี่น้องว่าก็ฮ้อน แดดฮ้อนนะคะ งามบ่จ้ะ งามยางค่ะปลูกในป่ายางนะคะเนาะ แปลงยางหน่อยพี่นว่านะคะเนาะ พี่นว่าให้เขาเซาปลูกดาวเรืองนะคะ ป่ายางปานี่ก็เคยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วนะคะเนาะ อันนี้ก็เลยพามาเบิ่งดาวเรืองนะคะเนาะ เพิ่นปลูกแตงโมเสร็จแล้วนะคะ เพิ่นก็เอาแตงโมออกเสร็จเพิ่นก็ปลูกดาวเรืองนะคะพี่น้อง เก็บได้อีกหลายรุ่นอยู่จ้ะ นะคะ สวยๆงามๆเลย จัมโบ้พี่น้อง ดอกใหญ่ๆงามๆนะคะ ดอกใหญ่ป่ะพี่น้อง งามแห้ง เขาว่าในสวนเลยดอกไม้แล้วก็บ่อยากออกไปใส่นะคะพี่น้อง งามแห้ง แปลงยางแปลงนี้ก็ประมาณ แปลงนี้15 ไร่นะคะเนาะ เพิ่นปลูกเต็มหมดเลยเนาะค่ะ เพิ่นปลูกเต็มล็อกเลยนะ15 ไร่ ดาวเรืองเพิ่นปลูกใส่เต็มพร้อมเลยนะคะเพราะว่าน้ำอยู่ใกล้ๆพอพูน น้องน้ำทั้งพุ่นนะคะชลประทานนะคะ เพิ่นก็ดึงน้ำขึ้นมาได้นะคะ ก็เลยเฮ็ดให้ดอกไม้สวยนะคะ สวยงามมาก สำหรับคนมักดอกไม้เนาะค่ะเนาะ ดาวเรืองนะคะเพิ่นปลูกส่ง ลงกรุงเทพพุ่นละค่ะแถววัดทุ่มเนาะค่ะเนาะตามเพิ่น สวยๆพี่น้องอยากพี่น้องมาเห็นละงามแห้ง ค่ะว่ามื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งดอกไม้นะคะ ดอกดาวเรืองนะคะ ดาวเรืองเศรษฐกิจนะคะ ดอกไม้เศรษฐกิจนะคะ ที่เพิ่นส่ง ขายส่งนะคะเนาะ แต่มื้อนี้ฝนตกนะคะเนาะมื้อเช้าที่เพิ่นเก็บอยู่นะคะ ฝนตกนะคะ จะมีน้ำ ออกนะคะ ก่อนที่เพิ่นจะแพ็คถุงเพิ่นก็ต้องเอาน้ำออกสลัดน้ำออกมันแห้งก่อนนะคะเนาะ ค่ะจากนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่องนาวาแฟมิลี่ให้น้ำจ้า สวัสดีค่ะ